พูดมีเหตุผล
ใช่นะ เฮียไปวันนี้ เฮียเหงื่อตก เฮีย
พี่กดดิ
CG ไม่ได้แชมป์แม่งกูโคตรเสียดายเลยเกม4แต่ไม่เป็นไรครับผมชิวๆครับ
มายังอ่ะ
ยินดีกับน้องมันผมไม่อะไรครับ <coughs> ผมชิวๆ ก็เสียใจอยู่นะที่ไม่ได้แชมป์งั้นกูจะเอานี่แหละฟิลนี่แหละเป็นแชมป์ให้ได้
เอาหน่อยเอาหน่อยเอ้ย
เอาหน่อยให้พวกเรา
เอาหน่อยเอาหน่อย
รามอัพนะมีแปะ
ก็ต้องตามนั้น
มีแปะก็แชร์แล้วมีวอล
มึงฟังนะยังไงเราก็ต้องชนะนะเพราะเราต้องใช้หมัดไฟ
ครับ
โอเค
ใช่ใช่เราจะแพ้ไม่ได้
เข้าใจพี่
เราต้องใช้หมัดไฟ
กูตาย10เองนะ
ฮะไหว
ที่ตรงนี้ด้วย
ไม่นะเราเดินด้วยกันไม่แยกกันเดินด้วยกันยังไงชนะ
ใช่
ไปไกลไปไกลดิโอ้
เราเดินด้วยกันเราไม่มีของไม่มีอะไรเราก็ถามกันไง
โอ้ใช่ใช่ใช่
support กัน
เราต้องแบ่งกัน
ใช่
สร้างแคมป์ให้มันหน่อยพี่อ๋อผมให้ลุงเดี่ยวน้าโจไปคุมแทนแล้วครับผมไม่มีเวลาดู เดี๋ยวลุงเดี่ยวเขาจัดการเองครับสำหรับทีม CG Pro League นะ เฮ้ยแล้วถ้าเราเอายาเต้นลงไปแข่งได้ปะ
ให้เรามียาอยู่แล้วไง
มันไม่มีกติกาไม่ใช่หรอเขาบอกว่าดินที่หนึ่งก็ชนะ
ไม่พี่
เดี๋ยวมันก็มีแบนเน็ตมีเม็ดคิดอยู่แล้ว จะได้
เอองั้นค่อยๆเล่นตามที่พวกเราเคยเล่นตามปกติก็ได้อย่ากดดันตัวเอง
ใช่
อันนี้มันตายเดียวจบเหรอครับพี่
ตายก็คือออกมาข้างนอกไง
ใช่
ไม่
มันก็เหมือนแข่งปกติแหละแต่ว่าเล่นสามตา
โดดสามตาเลยเหรอสามตาวันเดียววันเดียวอะนะ
ใช่ใช่วันเดียวสามตาเลย
มันนานนะเพื่อน
ไม่นานนะ
เดี๋ยว
ใส่หมวกใส่หมวกเตรียมพร้อม
ชั่วโมงเดียว
แต่เราว่า M100 อ่ะมีผลมากผมพูดเลย M100 มีผลจัด
แล้วถ้าใครไม่มีปืนเนี่ยอย่าเล่นถ้าใครเล่นปืนสั้นนะก็รอต่อยหมวกหลุดอย่างเดียว ใครที่เล่นปืนสั้นอ่ะ
พี่ฟังผมนะผมมียาชุบอะแต่ไม่รู้จะชุบดีไหม
ชุบมามันก็ออกมาอยู่ดี
อ๋อโอเค
อย่าชุบเลย
เข้าใจงั้นเก็บไว้เล่นบุหรี่ก็ได้พี่ เขียนว่าชุบตัวฟรี
ชุบมามันยังมันต้องออกอยู่ดีอ่ะอย่าชุบเลยดีกว่ามันเปลืองของ
โอเคครับ
มันเปลืองของไอ้สกอตไปไหนเนี่ยไอ้เชี่ย พักหลังไอ้สกอตมันหายตลอดเลยช่วงคืนน่ะมันไปไหนวะ
หลับ
อืม
สภาพไอ้คูมิมันหาหมวกอยู่หรือเปล่าพี่
นั่นน่ะดิ ทันปะนั่น
มันยิ่งเบอร์อยู่ในบางหนาแบบดูสภาพมันใส่หน้ากากดิ
มา การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้น สู้ๆไว้พวกเรา
มาก
แชมป์นี้มันไม่ได้มาเล่นๆนะมันจะเป็นแชมป์แรกของเราเลยนะใช่สำหรับกิจกรรมอะ ยิงปืนอะ
เฉยๆพี่ไม่กดดันเลยพี่ชิว
กูตื่นอยู่นะเอาจริงอะ
ๆไม่ตื่นพี่ ชิวๆเพราะมั่นใจในทีมเราอยู่แล้ว
ทุกคนหัวใจหน่อย กดใจหน่อยครับกดใจหน่อย
30 วิเอ้ย40 วิ
ไอ้ครูมีมันเป็นตั้งแต่5 นาที
ลงไหนนะเพื่อน
ตัวเฮดที่เดิมที่เราชอบลงกันปกติอะ โอเคแล้วก็เดินไปลูกตัวยู แบ่งกลุ่มละ3
สู้ๆทุกคน
โอเค
รวมสามแต่เราก็ต้องอยู่ด้วยกันนะถ้าไปเจอเยอะ
อย่างนั้นอยู่แล้วอย่างนั้นอยู่แล้วหมายถึงว่า
ลงไหนนะลงไหนนะ
ตัวเฮด
ตัวที่เราลงกันบ่อยๆไง
โอเค
ไอ้กูไม่หลับหรือเปล่า
พร้อม
ไม่ได้
เอา
เอา
เพื่อโปรลีกท่องไว้เราต้องได้หมัดไฟ เพื่อโปรลีกเว้ย เราจะสร้างชื่อให้วอริเออร์เว้ยไป
ที่เราอ่ะอ้าวมาแล้วใช่ไหมโอเคสวย
เออ เชี่ยโลเปสลง มันลงตัดคนเราไอ้เชี่ย ใช่โลเปสมันลงตัดคนเรา โลเปสมันลงตัดคนเราเว้ย
ใช่ใช่
ใช่โลเปสมันลงตัดคะแนนของพวกเรา ตั้งใจเล่นกัน โลเปสมันลงตัดตี้เราตัดคะแนนเรา ไหนมีคนไหมเปิดไมค์คุยด้วยมีคนเปล่า
มีด้านหน้าด้านหน้าเยอะด้านหน้าเยอะด้านหน้า
โอเคโอเครีบฟาร์มรีบฟาร์มก่อน อัพแตกแจ๊แตกเชี่ย มันลงตัดตี้เราอ่ะมันลงตัดตี้มันลงตัดทีมเราอ่ะ มันรู้ว่ามันแบบคนน้อยอ่ะกูว่าแล้วยังไงโลเปสก็ต้องลงดักไอ้เชี่ย น่าจะลงเสากลางๆไปเลย
ไม่เห็นหรอ ตรงกลางไหน ตรงกลางที่มันเป็นเฮลิคอปเตอร์นะ
อุ๊ ตัวตึงแตก2คนในเฮียเกมแรกใจเย็นทุกคนใจเย็น
ใช่มันไม่มีวอมันไม่มีวอคือกูจะคุยกันบนวออยู่แล้วแต่กูว่าอยู่ทำไมมึงไม่ตอบ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
มา
สู้ไปสู้ไปอย่าไปกลัว
เอาเร็วเร็ว
อุ้ยเชี่ยกูโดนไอเอสยิงไอ้สัสเอ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหไอ้สัสเอ้ย ไหวไหมวะ โอ้ยแต่ไม่เป็นไรผมเป็น spectator ได้
ยิงโอ้ม
โอ้ยเชี่ยโดนดักยิงว่ะ
ไม่มีใครลงกลางเลยพี่ เพชรอ่ะผมลงกับแจ๊สแล้วก็ซอน3คนเองอ่ะ
มันเป็นลงข้างหลังกันหมดเลยอ่ะ
ใช่ผมไม่รู้งงเราคุยไว้ว่าเราจะลงไม่ใช่ลงงัดนี่เจอก็งัดแต่ไม่มีใครลงช่วยเลยผมกับแจ๊ส
เอาโอเควางแผนกันเดี๋ยวเป็น spectator กัน
คนอ่ะ
งงมาก
แป๊บนึงนะ เป็น spectator บินดูก่อนไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยโคตรเซ็งเลย โอ้จังหวะนี้ครับ โอ้โหเรียบร้อยวอลลี่ก็แตกไอ้เหี้ยหมดตี้
ตอนลามล่วงแล้วโว้
โอ้ยเฮ้ย สัตว์ยังเหลือไหมเนี่ยผมเหลือ2คน3คน ต้องใส่วอลต้องซื้อวอลอะ ตอนนี้ครับ แม่งมัน ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยมันเฮ้ยมันก็ยังพอเหลืออยู่4คน เฮ้ยปลุกไอ้สกอตมาด่วนเลยเฮียจริงจำนวนคนก็มีผลนะ
7M ไม่มีอย่าพึ่ง มึงยิงผีไปก่อนยิงผีไปก่อน มาเอายามาเอายาใครจะเอายา
มันต้องมีวอลทุกคนถึงจะไหว
จะตายแล้วไม่เหรอ
จะตายแล้ว
เอาพี่ซัดกัน
เลขอะไร
386 386 386มันมีหอคอยหอคอยเร็ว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 
เอ้าไอชิปมันอยู่ที่ไอ้นี่ด้วยเหรอวะ อยู่กับพวกโลเปสเหรอวะ
ไปดักมันไปดักมันไปดักมันเร็วๆไปดักมันไปดักมัน
มีอะไรปะ
เอาใหม่ได้พี่เคครับ
ใครมี 5F
โห ซึ่งตอนนี้ครับเดี๋ยวไปดูกลางวงกันบ้างดีกว่าครับ เชี่ยผมเอาใจช่วย Warrior นะ ไม่รู้ว่าใครจะได้ที่หนึ่งไปนะครับ ตอนนี้กลางวงยังไม่มีคนลงเนี่ยถ้าผมบอกให้ลงกลางวงอ่ะสบายๆเลย ลงกลางวงอ่ะ เดือดกว่านี้อีกบอกเลยชิลเลย มีทิ้งหลังไว้ตัวหนึ่งครับตอนนี้ Warrior ไม่รู้ไปไหนแล้วหาไม่เจอครับ เอ้าเมาส์เป็นไรวะเนี่ย เชี่ยเมาส์แบตหมดแป๊บนึง ดีไม่แบตหมดตอนแข่งเมื่อกี้ มันยิงกันแล้วไอเชี่ยเมาส์แบตหมดแป๊บนึง โอเค มันยิงกัน Warrior เชี่ยมันดัก Warrior จำนวนคนมันเยอะกว่ามันไม่ล่วงสักคนเลยเหรอวะ โอ้มันจะเข้าไปเอาให้หมดเลยอ่ะมันไม่ให้แต้มด้วย มันไม่ให้แต้มด้วยทุกคน ต้องโทรบอกให้พวกมันหนีลงทะเลไปอ่ะ อย่างน้อยติด top 3ก็ยังดีตาแรกอ่ะดีกว่าไม่ได้แต้มเลยเอา10คะแนนก็ยังดี คือถ้ายิงยังไงมึงก็สู้
เฮ้ยตรงหินระวังตรงหินตรงหิน
คือถ้ายิงยังไงก็ยิงสู้ไม่ได้มึงต้องว่ายน้ำหนีอ่ะ มันไม่ไหวหรอกเฮ้ย โอ้อยากจะบอกนะแต่กลัวว่าแบบจะโดนนู่นนี่นั่น มันต้องวิ่งถอยหลังไปลงน้ำอ่ะต้องหนีอ่ะ แล้วมันอยู่อย่างนี้มันออกไม่ได้ แต่มันก็เจ็บหนักอยู่นะ โอ้โห เฮียโดนตัดออกตีแรก โดนตัดออกตีแรก เฮียเราพลาดว่ะไม่เป็นไรทุกคนยังมีเกม2เกม3โอ้หมดแน่เลยหมดแน่เลย
ถอยรอยิงคาวรอยิงคาว
เหลืออีกสักตัวไหมวะ หมดเลยเฮีย Warrior กู โอ้ยเฮ้ย หมดทีม หมดทีมเดี๋ยวต้องไปซื้อวอล ว่าตีน อื่นยังอยู่ไหมฮะ ยังไม่เจอใครนะครับแถวนี้ ไม่มีครับฝั่งนี้ก็ไม่มี ไปซื้อวอลเถอะพี่ได้ครับมันมีเวลา 5-6 นาทีตอนเข้าล็อบบี้เดี๋ยวไปซื้อก็ได้ทันอยู่ เชี่ยแล้วไง ตอนนี้ยังไม่เจอใครอยู่ในแมปเลยนะครับไม่รู้อยู่ไหนกัน หาไม่เจอเลย หายเบิดเลยบัดนี้ ยังไม่เจอเลยนะครับ แต่วงน่าจะบีบแล้วนะฮะ <coughs> ต้องแช่งให้ตีอื่นได้ที่หนึ่งไปอ่ะเชย เหมือนจะมีคนเข้าวงนะฮะทุกคน กลาง โห69เหลือบานเลยเฮีย ขอให้69ชนะเหอะจริงในโปรลีกจะได้ไม่ต้องขัดแข้งขัดขาเรามาเอาใจช่วย69กันก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เหลือพอๆกันเลย เอาใจช่วย69แล้วกันนะครับ มา เอาใจช่วย69ก่อนแล้วกันนะครับ69ยังเหลือเยอะเลย69อยู่ในโปรลีกไม่น่ามีพิษมีภัยอะไรมากหรอก แต่ถ้าให้พวกเชียนี่ไปแม่งโหศัตรูชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย แล้วมาแล้วครับโลเปส
ได้อยู่
ออกมาแล้วครับ
ทำไมคนเราเหลือแค่นี้แล้ววะ
ทำไมข้างหลังมีอยู่พี่
สามทหารเสือมาแล้วครับเอาละฮะ แผนที่ดีคือไม่มีแผนสามทหารเสือกูขอให้พวกมึงได้แล้วกัน ไอ้พวกอะไรเนี่ยไอ้อนุวิทย์เนี่ย <laughs> ขอให้สามทหารเสือได้แล้วกันเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาเป็นพิษเป็นภัยจะได้ไม่ต้องมาเป็นเสี้ยนเป็นหนาม แล้วเกิดการยิงกันแล้วครับจังหวะนี้ครับ ปะทะกันแล้วครับระหว่างฮิโรชิกับ69โอ้โหมึงจะตัดตีกันดิวะเอาละครับไอกาฮิโรชิครับยังไงครับยิงกันครับจังหวะนี้โอ้โห9ไปแล้วครับ โอ้เกิดการยิงกันนะครับ ข้างบนโอ้โหตี69นอนเป็นผักกันหมด โอ้ยตัด69ออกจากสนามไปเลยครับจังหวะนี้ โอ้ยพันยงพันยากันใหญ่เลยนะครับ โอ้โห ตอนนี้โอ้โหเจนกับลายครับวิ่งไต่ขอบครับส่วนตีนี้ก็เตรียมตัวขึ้นนะครับยังเหลือหลายคนนะครับตีชุดดำ โอ้โหเอาฮะเอาละฮะ เฮ้ย สามทหารเสืออยู่ไหนครับยังหาไม่เจอเจอแล้วครับ ก็จะยิงกับ <laughs> โอ้ยิงกับตีแดงครับ เอ้ยไม่ใช่ยิงกับตีขาวครับยังเหลือรอด3คนนะครับเก็บไปได้1คนนะครับสามทหารเสือนะครับ ซับโซโลนะครับ SSS Smart นะครับแล้วก็น้องเต้ยนะครับผมด้านบนมีคุมเชิงนะครับ2คนนะครับ มีลายกับน้ำหนาวนะครับคุมเชิงอยู่แล้วโดนเปิดครับน้ำหนาวโดนเปิดซับโซโลยืนรับ damage คนเดียวครับยังไงครับ โดน2-1ครับยังไงซับโซโลไม่มีถอยครับเพื่อนช่วยครับเพื่อนช่วยแล้วยังไงครับซับโซโลจะแตกแล้วครับยังไงครับ ลายโดนหลังเข้าด้วยครับจังหวะนี้โดนลุมยิงจากหลายมุมเลยครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห ซอตอนนี้ยืนอยู่คนเดียวครับเจนโดนยิงแตกไปครับโดยสมาร์ทสามทหารเสือและฮิโรชิมาข้างหลังครับจังหวะนี้ครับฮิโรชิครับยิงสามทหารเสือครับสามทหารเสือวิ่งมาเจอดงงูครับเอาแล้วยิงสวนไปล่วงเหมือนกันครับ ยังไงครับน้องเต้ยครับยิงครับโอ้แล้วอยู่ในวงล้อมครับอยู่ในวงล้อมครับแล้วโลเปสยิงฟรีครับโอ้โลเปสยิงฟรีครับจังหวะนี้
ซ้ายซ้าย
หมด
โลเปสยิงฟรีครับจังหวะนี้อ๋อเรียบร้อยครับ ไอ้เหี้ย ยังเหลืออีกไหมครับ เมื่อกี้นี้เห็นแวบๆนะที่สองน่าจะเป็น ที่สองน่าจะเป็นตี้เขียวนะครับ เอ้ยไม่ใช่ที่สองน่าจะเป็นฮิโรชิที่สามน่าจะเป็นตี้ขาวเจเนซิส
ไอ้เหี้ย
ตรงไหน
หมดแล้วครับหมดแล้วกำลังเก็บธงครับ
กูอยู่ใน
โอเค
โคตรตึงเลยไอ้เหี้ย แม่ง
อะไรกูอยู่ในยิงปืนอะไร มึงมีอะไรมึงก็พูดมาดิ
ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอบหน้าแก้มือกันใหม่ทุกคน เอ้ย69แม่งไปตัดกับฮิโรชิไอ้เหี้ย เซ็งว่ะ เอาใหม่ทุกคน สามเขียวที่สามอ๋อโอเคสามเขียวที่สาม สามเขียวที่สามที่สองฮิโรชิใช่ไหม โอเค โอเคครับ นายกมานับอยู่1ตระกูลดี2ฮิโรชิ3อนุบิสโอเค มันได้คะแนนนะ
เวอร์
เชีย
ได้ไหม
ยังมีโอกาสอีกสอง